เว้ยดุกๆอย่าซีเรียสดุกๆเว้ย
เอาดิเฮียมึงเอาเลยมึงเอาไม่แน่
เอาดิ
เอาไม่แน่เอาดิเอาไม่แน่เอาไม่แน่
ตายดิ
เคสกับ
โอ้อะไรนะ
ตาย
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 เขา
ตอนนี้มี16คัน
ครบ16คันครบ ก็มันต้องมี17ใช่ไหมบอสหนึ่งไง
นิดตามมาที่หลัง
ไอประตูนี้มันเปิดได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวต่อ
เฮ้ยอย่าลืมล็อกรถกันด้วยนะลงรถอย่าลืมล็อกรถกันนะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเฮ้ยดูเรื่องพื้นที่ด้วยนะเว้ยขอร้อง พื้นที่สำคัญนะ
ชูกันด้วยชูกันด้วย
กูไปวนดูพื้นที่ได้ป่าวะเดี๋ยวต่อ
อีก2 นาทีนะ
น่าไปได้ทางนู้นอ่ะ ลงยาวไปอ่ะ มีสองทางด้านหน้า
เหนือเกี่ยวเลยปะนี่ เกี่ยวเลยป่ะถ้าได้
มัน18ไม่ใช่เหรอ
จะได้ไฟ
18
กูจะเลี้ยวไปตัดไม่เลี้ยว
เดี๋ยวผมดูครูดาวให้นะเดี๋ยวผมดูครูดาวให้
2 นาที2 นาทีพี่
โคตรเยอะตำรวจยังเยอะใจเย็นเดี๋ยว
ทำไมโทรศัพท์กูมัน17แล้ววะ
7แล้วพี่17แล้วพี่
18ป่ะกูดาว
ดูตามไฟ
ใช่18อีกนาทีเดียว
ไม่
พี่ใหญ่ขวาบนพี่เรียกอะไรอ่ะขวาบนอ่ะ
17หมดแหละ
ไฟชนะก่อน
15
รอออกตัวนะ
ที่ด้วยนะ
ของพี่ใหญ่ช้ากว่าเรา2 นาที
รถชนให้เรียบร้อยนะเขาโดนเราขโมยรถไปเยอะนะเว้ย
อย่าไปเล่นใกล้น้ำมากนะ
ตั้งลำดีๆ
มีสติเว้ยอย่าประมาท
ตั้งลำดีๆ
ตั้งกันดี
ขับดีๆนะเว้ยใครไม่ต้องบัม ใครบัมไม่ได้ไม่ต้องถือเข้าไปบัมนะ
ระวังรถตกน้ำเด้อ
ก็เหมือนอยู่อย่างเหงาๆอ่ะไม่รู้อ่ะ ไม่ออกอยู่จะมาน่ะ ให้กูเปิดให้ก่อนเลยวะล่ะ
เอาดิเอาดิเอาดิขอคำอันนี้ด้วยขอคำบัฟด้วยคำบัฟเข้าไปด้วย
มัน17 40 ปีแล้ว นักเลงเก่ากูมาเนี่ย
ปืนดังอ่ะพี่ว่าเสียงปืนดังอ่ะ
ไป18แล้ว18แล้ว
ออกตกเลย
350 350ค่ะ
มึงเป็นไร ไอ้กอกลุ่มไม่ได้กอกลุ่มไม่ได้เฮ้ยรอเฮ้ยดูสลีปไว้ดูสลีปไว้ ดูอีเมลรัดเราไว้นะดูอีเมลรัดเราไว้นะ
คนไหนเนี่ย ชื่อล่ำเหรอ
ดี
เฮ้ยรถดิกกี้เขาจะพังแล้ว
เอาดิเอาดิเอาดิ
รถพัง
รวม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 
พังแล้ว
ใครพังรถใครพัง
ฟังหรอกพี่มึงนี่
รวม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  GTV พังแล้วรวมรวมรวม
กลับมากลับมากลับมา
ทองสุกรวม
กลับมากลับมา
ลงเลยลงเลย
นะปุ๊บนะ
ใครไม่พร้อมปั๊มไปเลยนะเว้ยไม่ต้องไปกลัวเปลือง
นะปั๊มไปเลยนะอย่าไปกลัวเปลืองนะปั๊มไปเลยนะเลื่อนรถ
ดูยงดูยาใส่ช่องให้เรียบร้อยนะ ไอ้เจ็บระหว่างปั๊มไปเลยคนนั่งอ่ะ
โอเคพี่ชาย
ล็อกรถพี่ล็อกรถด้วยนะ
สุดท้ายมันก็แค่ว่างเปล่าไอ้เหี้ย
ดุกเว้ยดุกดุกอย่าไปซีเรียสดุกดุกเว้ย
เอาดิเฮียมึงเอาเลยมึงเอาไม่แน่
เอาดิเอาดิ
เอาไม่แน่
เอาดิ
เอาไม่แน่มึงเอาไม่แน่
ตายดิ
เคสกับแม่ซ้าย
โอ้อะไรนะ
จุบเพื่อนดิจุบเพื่อนดิจุบเพื่อนดิ
ตาย
ตาย
ดันกันไป
เขา
เขา อมไปอมไปตัด
ไปพี่
เขาอุ้มเพื่อนเราไป
ตาย
ไหนลีไหนลีไหนลี
ไปเลยไป
ขอด้วยขอด้วย
มึงเป็นเหี้ยอะไรไอ้สัตว์
แล้วกลับมา
โซนไว้โซนไว้แล้วค่อยๆเอาไว้คืนไม่หมดเลย
ดันกันไปดิดันกันไปดิ
ผมชุบครบหน่อยพี่โต
รีบกลับไปรีบกลับไปรีบกลับ
เจี๊ยบ
ดันดิ
ไปเล่นไปเล่นไป
ไอ้ลองซัด
อยู่นะ
ตาย
อะไรจะบุกไปไงอะไรอะไรแต่อะไรมึงไอ้เหี้ย เฮ้ยรีเพื่อนรีเพื่อนไอ้เหนือนอนอยู่เนี่ยรีเพื่อนเอาเพื่อนไปเลย
ไปเลยไปมีเล่นมีเล่น
ไอ้รูปศพไปใกล้รถเราดิ
มึงทำเหี้ยอะไรวะไอ้เหี้ยโง่
ทำอะไรอ่ะ ดูเพื่อนด้วยนะเว้ย
อุ้มมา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 อุ้มศพมาอุ้มศพมา
แค่นี้เหรอวะ
เอาไปหมดดิไอ้เหี้ยมโนเนี่ย
ปากมโนอ่ะ
เอาเวอร์ออก
ตายแล้วมันตายแล้ว
รีเพื่อนอุ้มแมงไปเอาไปหมด
ผมไปหมดเลยไปหมดเลย
เอาไปหมดเอาไปหมด
ด่วน
เอาไปหมด
ไปเลยไปเลยไปเลย
เอาไปเลยเอาไปทุกเคสเลย
สุดท้ายก็ว่างเปล่า
หัวเขียวเนี่ยหัวเขียวเนี่ยไปเด้
เอ้ยขอได้ไหมล่ะขอได้ไหมล่ะ
เนี่ยหัวเขียวเนี่ยหัวเขียวเนี่ย
พี่อ้วนเอาคนนี้ป่ะพี่อ้วน
ลุงมาแล้วลุง
ไอ้เหี้ย
เอาเร็ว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 เอาใครเอาไปเลยเอาใครเอาไปเลย
รักรถอยู่นี่ที่รักที่รัก
ลุงจอดผม
เฮ้ยมีตัวนอนอยู่นะ
ไม่พี่เปิดก่อน
มันมีตัวนอนอยู่นะมีตัวนอนอยู่นะ
มา
A few moments later.
เดี๋ยวเขาสั่งเขา
เห็นไหมล่ะผมบอกแล้ว
วิสเปอร์นะอันนี้
ครับผมครับ พังแล้วพังแล้ว พังแล้วครับพังแล้วพังแล้ว
ฟังเลยครับ
ครับผม
เคส20เคสโอ20เอ้ยเคสโอ20แล้ว
เคสโอ15ครับ
เอาจริงๆผมก็ไม่ได้จับเวลานะ ถ้ารู้จะได้รู้ว่าเวลากดเคสด้วย
พี่ขออนุญาตไปเปลี่ยนรถนะรถจะพังรถจะพัง
ไม่เอา
ทุกคนครับขึ้นรถก่อนครับ ผมต้องไป
ใช่ครับใช่ครับ
เอ้า ทำไมอ่ะ
เดี๋ยว